ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ องคมนตรีได้มีการเดินทางไปที่นั่นเพื่อที่จะเป็นประธานในพิธีค่ะในการที่จะประสาทอนุปริญญาบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีได้เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยผู้ที่รับเกียรติบัตรผลการเรียนดีจำนวน เจ็ด คน ผู้สำเร็จการศึกษารุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามร้อยสี่สิบหก คน และในการนี้นะคะ องคมนตรีได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาด้วยทุกคนค่ะ
ทั้งนี้นะครับวิทยาลัยชุมชนยะลาเป็นสถาบันอุดมศึกษาสังกัดสถาบันวิทยาลัยชุมชนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อให้คนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ขาดโอกาสทางการศึกษาได้เข้ามาศึกษาในระดับอุดมศึกษาด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกเรียนใกล้บ้านและพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มกลุ่มคนเปราะบางทุกช่วงวัยเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาทางสังคมโดยการให้โอกาสทางการศึกษาตามพันธกิจในการจัดการศึกษาทั้ง หก ประการครับ เช่นด้านการจัดการศึกษา ด้านการฝึกอบรมและบริการวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลา ด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาอาชีพและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และด้านการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และด้านความมั่นคงครับ
ซึ่งปัจจุบันนะคะมีนักศึกษาอยู่ที่จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คน เพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีจำนวนนักศึกษาอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสาม คน โดยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในกลุ่มวิทยาลัยชุมชนทั่วประเทศ ยี่สิบ แห่งนะคะ นอกจากนี้ด้านการประเมินคุณภาพการศึกษาครั้งสุดท้ายของมหาวิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะ มีคะแนนเรื่องของการประเมินอยู่ในระดับดีมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในกลุ่มของวิทยาลัยชุมชนทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ